สวัสดีครับ อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ วันนี้จะนำมีดหมอหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลมาให้ชมกันนะครับ มาให้ชมกัน 3 เล่ม ซึ่งทั้ง 3 เล่มนี้ก็คือเป็นมีดที่ขนาดกระทัดรัดปากกานะครับ ไซส์เขาจะประมาณปากกา ก็คือจะไม่เกิน 7 นิ้วนั่นเอง เล่มแรกนะครับ ความยาว 6 นิ้วครึ่ง เฉพาะใบอยู่ที่ 3 นิ้วครึ่ง ด้ามไม้ ฝักไม้ กั่นเขาจะเป็นเงินผสมกับพวกแร่ดีบุกนะครับ ไม่ใช่อลูมิเนียมขาปิ่นโตนะครับ ก็เลยจะมีความเงา ที่เป็นเอกลักษณ์ให้เห็นแบบนี้เลย ด้ามไม้ฝักไม้รัดหวายนะครับ สภาพเก่าเก็บสวยงามมากๆ อันนี้เป็นรอยที่ผมหยอดกาวเองนะครับ แต่รู้สึกว่าจะบีบหลอดออกมาเยอะไปนิดนึง ก็เลยทำให้ดู เลอะๆไปหน่อย แต่ว่าก็ไม่มีผลต่อการใช้งานหรือพุทธคุณอะไรนะครับ ด้ามไม้ฝักไม้เก่ามากเลย ไม้เก่าๆจะเป็นลักษณะแห้งๆแบบนี้นะครับ น่าจะเป็นไม้พยุง เก่าแก่สวยงามมากเลยลายโบราณนะครับ เป็นลายดอกไม้นะครับ ไม่ค่อยพบเจอเท่าไหร่สำหรับลายสวยๆแบบนี้ของมีดหมอหลวงพ่อรุ่ง ส่วนใหญ่มักจะพบเป็นเสมาเปลวเพลิงนะครับ แต่ลายแบบนี้ก็มีเหมือนกัน แต่ว่าจะเจอค่อนข้างยากกว่า เป็นสไตล์แบบเล็บจิกคว่ำหงายนะครับ แล้วก็จิกจิกให้มาเป็นดอกไม้ประมาณนี้ก็เป็นเอกลักษณ์ของช่างประจำวัดหนองสีนวลนั่นเอง สวยงามมากเลย ตะกรุดสามกษัตริย์ชัดเจนงดงามนะครับ การเข้าข้างแน่นแห้งแกร่งสนิทดี ใครชื่นชอบสนใจติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันแอดมาคุยกันได้ ฝักก็จะประมาณนี้ เล่มที่2นะครับ เล่มนี้ความยาวจะสั้นกว่าเมื่อกี้ก็คือเล่มนี้5นิ้วเฉพาะใบอยู่ที่2นิ้วครึ่ง ด้ามไม้ฝักไม้เหมือนกัน กั่นเขาแล้วก็แหมรัดฝักจะทำจากอลูมิเนียมขาปิ่นโตนะครับ ก็จะ แวววาวมากกว่าพวกแผ่นเงินเมื่อกี้ แล้วก็เก่ามากด้วยนะครับ เก่ายุคเดียวกันเลย เสมาเปลวเพลิงสวยงามชัดเจนนะครับ ตะกรุดสามกษัตริย์ก็มี แล้วก็มีถึง5ดอกเลย งดงามมากๆนะครับ ด้ามไม้ฝักไม้เล่มนี้ก็ นำ เหน็บกระเป๋าเสื้อได้เลยนะครับ ขนาดกำลังดีไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ นี่ก็เป็นรอยหยอดกาวเหมือนกันนะครับ หยอดไปนิดนึง เพราะว่าของเขาเก่าบางทีก็อาจจะมี ไม่แน่นบ้างก็เลยต้องหยอดไว้เป็นพิธีนะครับ หยอดไว้สักหน่อยหนึ่ง ไม่ได้หยอดเยอะอะไรนะครับ เก่าแก่สวยงามมากเลย ตะกรุด 5 ดอกกับ 7 ดอกหาดูได้ยากนะครับ ไม่ค่อยเจอ ส่วนใหญ่จะเป็น 1369 นะครับ อันนี้มีถึง 5 ดอกเลย มีการเหลาเหลี่ยมๆให้เป็นทรงเหลี่ยมด้วยที่กันแล้วก็ด้ามนะครับ สวยงามมากเลย การเข้าข้างแน่นแห้งแกร่งสนิทดีไม่ต้องกลัวเลยครับ ไม่มีโยกไม่มีคอนมีดแบบนี้เก็บได้เป็นอีก100 ปีนะครับ เป็นทรงปลาหมออ้วนกลมด้วย อีกเล่มนึงนะครับ เล่มนี้ต้องบอกว่าราคาพิเศษที่สุดเลย ดำไม้ฝักไม้กันเขาเป็นทองฝาบาทหรือทองเหลืองรัดเชือกไนล่อนเก่าๆนะครับ เล่มนี้ความยาวก็จะ 5 นิ้วใบ 3 นิ้วนะครับ เป็นทรงปลาหลดแบบเรียวๆเล็กๆ เก่าแก่สวยงามนะครับ เสมาเปลวเพลิง งดงามเหมือนกันนะครับ จะมีช่วงนี้แล้วก็จะที่เหลือก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ออกแนวเป็นเล็บจิกคว่ำหงายนะครับ เอกลักษณ์มากเลย มีตะกรุด 1 ดอกเป็นตะกรุดทองแดงนะครับ ทรงมีดเรียวแหลมสวยงาม มีดแบบนี้เขาจะใช้แบบพวกตัดสายสิญจน์ประมาณนี้นะครับ เป็นทรงปลดเล็ก กระทัดรัดน้ำหนักเบานะครับ มีตะกรุด 1 ดอก ข้างก็แห้งดี ราคาสุดพิเศษนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ ชื่นชอบสนใจช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ลมค่อนข้างแรงเลยฝนจำท่าจะตกแล้ว ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิม ขอลาไปก่อนครับ แล้วพรุ่งนี้เจอกันนะครับ สวัสดีครับ